ไอติมเนี่ยเราจะมีวันละประมาณ 13 รสครับ
ก็คือวนๆไปเนาะ
แล้วก็ใช่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆคือมันหอมมาก
มาทุกรสมาให้เราชิมเนาะ อันนี้ชอบเลยคือกินปุ๊บ
ชอบชอบ
สดชื่นมากอะนะ
เออมันไม่คาว
สวัสดีครับ Eat Around With Bryan นะฮะก็อยู่กับ ดาราช่องหน้าใหม่นะไอ้เต้าเอียงนะฮะตอนนี้เราอยู่ร้านที่ชื่อว่าร้าน110 บาร์นะฮะ10010 บาร์ตรงเป็นบ้านเลขที่100ซอยเจริญนคร10ตรง BTS เจริญนครตรงข้ามไอคอนสยามนั่นเองนะ ร้านนี้เป็นกินร้านเพื่อนฮะเป็นร้านของคุณพี่ที่ รู้จักกันมานานไม่รู้เขาจะอยากรู้จักเราหรือเปล่านะครับวันนี้จะมาชิมของกินด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราแพนไปเลยแล้วกันเนาะ พี่บอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะพี่บอลก็เปิดร้านไอติมเนาะไอติมวันนี้ก็มีหลายอย่างเดี๋ยวขออนุญาตมาชิมไอติมแล้วก็ชิมขนมด้วย
ได้เลยครับผมไอติมเนี่ยเราจะมีวันละประมาณ 13 รสครับ
ก็คือวนๆไปเนาะ
แล้วก็ใช่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆยกเว้นว่าไอตัวคลาสสิกที่ต้องมีประจำตู้เช่นวานิลาหรือว่าช็อกโกแลตอะไรก็จะมีปักหลักไว้แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสลับไปหรือว่าอะไรที่อยู่ในฤดูกาลเนี่ยเราก็จะดึงมาลงในตู้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ช่วงนี้เนื่องจากว่าเรายังไม่อนุญาตให้ถอดหน้ากากในร้านเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนชิมก็ต้องรบกวนออกไปชิมนอกร้านครับ
ได้ครับได้ครับ
ส่วนใหญ่พอแนะนำรสวานิลาทุกคนก็จะตกใจแบบว่าฉันอุตส่าห์ถ่อมาถึงนี่มากินวานิลาอย่างเดียวเหรออย่างเงี้ยแต่จริงๆอยากให้ลองเพราะว่าวานิลามันจะเป็นตัวเหมือนกับตัวมาตรฐานอะที่แบบต่างจากที่อื่นยังไงกินแล้วบอกได้ว่า
กันได้ฮะ ว่าดีหรือไม่ดี
เป็นยังไงเนื้อไอติมเป็นยังไงเพราะถ้าบางทีไปกินอะไรแปลกๆบางทีเราจะรู้สึกว่าอ่ะเราไม่เคยเทียบกับที่อื่นมาอะไรเงี้ยวันนี้มีอิสปาฮอง
อิสปาองคืออะไรฮะ
มี จะเป็น พันดอกกุหลาบ
อ๋อเป็นดอกกุหลาบ
ที่ เขาเอามาทำน้ำหอมแล้วก็คือมันหอมมากแล้วก็พอเชฟเปียร์เออร์เม่เขาเอามาทำไส้มาการองอ่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าหลังจากนั้นมารสชาตินี้มันเลยเป็น combination ที่เป็นคลาสสิกไปแล้วเป็นตัวหนึ่งที่พอบอกว่าอิสปาฮองปุ๊บเขาจะรู้ทันทีว่าเฮ้ยมี
อืม
ราสเบอร์รี่ลิ้นจี่แล้วก็กุหลาบอันนี้เป็นบิงเชอร์รี่บิงเชอร์รี่ก็จะเป็น เหมือนกับอีกรสหนึ่งที่เราล้อ rum raisin rum raisin เราคือเอาลูกเกดแช่เหล้ารัมแต่ตัวนี้เราจะเอาเชอร์รี่ไปแช่บรันดี
ใช่ฮะ โอ
เพราะฉะนั้นก็เลย้ก็โปรไฟล์จะใกล้เคียงกันแต่ก็คนละผลไม้กับเหล้าคนละตัวครับผม
อืม อืมอันนี้ส้มมะปี
ส่วนส้มวันนี้เป็นคารามันซี่นะครับก็คือส้ม มะปี๊ด
ครับผม
ของฟิลิปปินส์แล้วก็สตรอเบอรี่มะแขวน
กับสตรอเบอรี่มะแขวน
อันนี้ไบรอัน ไบรท์น่าจะเคยลองแล้ว
บางทีก็ลองไม่ทันเพราะว่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
อย่างอันเนี้ย มะแขวนมันคือพริกเสฉวน
มัทฉะ อ๋อ
ของภาคเหนือใช่ไหมที่เอามาใส่ใน
โอเค ส่วนใหญ่เขาจะหมูทอดมะแขวนอะไรพวกนี้เนาะปกติใช่ไหม
ใช่มันก็จะเหมือนหม่าล่าเปิดลิ้นหน่อยๆแล้วก็แบบชาๆแต่ว่าอันนี้เราต้มเอากลิ่นเพราะฉะนั้นมันอาการชาอาจจะไม่มาแต่ว่ากล
เออ อืมิ่
นตอนafter taste ครบครับ ก็จะช่วยให้สตรอเบอรี่มีความลึกมากขึ้น แทนที่มันจะแบบหวานๆเปรี้ยวๆลอยๆอยู่ข้างหน้ามันก็จะแบบมีอะไรอยู่ pecan praline ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมือนกับคนกินทอฟฟี่ชอบนะครับมันก็จะเป็นทอฟฟี่นม
ตอนกินตอนชิมจะต้องงงแน่เพราะมันเยอะมาก
ใช่แต่ก็คือมันก็จะมี character ชัดนะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะจำรส ลำบากหน่อยหนึ่งแล้วก็ช้อนสุดท้ายนี่เดี๋ยวกลับมาเอาอีกรอบหนึ่งแล้วกันเพราะมันเป็นน้ำปลา
ไม่ได้ โอเค น้ำปลานี่คือ
ถ้าเผลอกินก่อนเดี๋ยวจะลำบากฮะ
พี่บอลก็ใจดีมากเพราะจริงๆช่วงนี้ก็บอกตรงว่า ก็ไม่สามารถยืนชิมในร้านได้พี่บอลก็เลย มาทุกรสมาให้เราชิมเนาะเอียงเริ่มจากรสไหนดีจะได้ชิมพร้อมๆกันแล้วก็เทสพร้อมกัน
เรียงเหมือนกันไหม
บางทีพี่บอลก็เรียงงงมากฉันว่าเริ่มจากว่าฉันไม่รู้ว่าอันไหนคือวานิลากันแน่ตอนนี้
มันเริ่มละลายแล้ว
อันไหนคือวานิลากันแน่วะประเด็น
เริ่มละลายแล้วโน
ไม่รู้อะ อันไหนคือวานิลากันแน่วะมันมีสีที่เนียนๆอยู่สองอันน่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ ฉันว่าอันนี้ มีไหมสีเป็นเนียนเลยวานิลา
อันนี้ มี
เนี่ยพอเห็นเม็ดวานิลาอยู่อูกันดานะ อ่ะพี่เองต้องถอดแล้ว อ่ะนะครับ
โอเคอันนี้แหละน่าจะวานิลา
หน้าอูกันดานะฮะพร้อมนะ3 4เป็นไง
โอ้ มันเข้มข้นนะ เข้มเข้มกว่าวานิลาแบบ
คือมัน
ที่เคยกิน
ไม่ใช่หอมเวอร์มากแต่มันกำลังดีแล้ว คือไอติมบางเจ้าจะแบบมันเวอร์เวอร์อันนี้ก็ไม่ได้มันเวอร์เวอร์แต่มันถึงนมแบบนมพอดีอ่ะ
อืม
ใช่ว่านมเข้มข้นแต่พอดีอ่ะมันไม่ได้แบบโดดเกินไป ทีนี้ เอาอะไรต่อดีวะงงอันเนี้ย
อันไหนต่อดี
เอาตระกูลสีเหลืองๆนี่กันนี่คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะสีเหมือนกันโอเคนะพร้อม3 4ฮะ
ไม่ใช่อันนี้กาแฟ
อ๋อนี่ได้กาแฟ อันนี้ไม่ใช่กาแฟด้วยอันนี้น่าจะเป็น pecan praline เปล่าวะไม่รู้แต่อร่อย งงแล้วเนี่ย อ่ะฉันว่ากาแฟน่าเป็นอันนี้ กาแฟ ฉันชิมกาแฟละ
แล้วเมื่อกี้อันนี้คือที่กินไปคืออะไรนะ
น่าจะเป็น pecan praline ปะไม่แน่ใจว่ะเป็นไง
อืมใช่
pecan praline นะ
ถั่วพีแคนพลิน
แต่มันก็แบบเรื่อยๆนะอร่อยดีนะ อันนี้ไม่รู้อะไรอันนี้ bing cherry ไหมไม่แน่ใจ
เฮ้ยพีแคนอร่อย
อันนี้ไม่รู้ bing cherry หรือเปล่านะตอนนี้รสมันงงมาก
เชอรี่ สีมันเหมือนกันหมดเลย
นี่ bing cherry จริงๆ กินปุ๊บคือเชอร์รี่ขึ้นแล้วไม่
อ๋อที่เอาไปหมักกับ
บันดีอ่ะ
บันดี อืมอืม
ใช่เลยอ่ะ
กลิ่นชัด
โอ้โห
กลิ่นบันดีชัดมาก
แต่ปกตินะบางคนจะไม่ชอบกินไอเชอร์รี่เพราะว่ารสมันจะแรงๆนะแต่นี้มันพอดีนะเว้ย
อืมอืมอืม
รู้สึกมันไม่แรงเกินไปอ่ะมันพอดี อันนี้ peanut butter และแยมเป็นรสแบบอเมริกันอเมริกันมาก
นี่น่าจะใช่
คำแรกก็คือ
อืม
ความถั่วแบบ
peanut butter จริงๆ peanut เต็มเต็ม
ความโคตรถั่ว เนาะ
อืมแต่อร่อยถ้าคนชอบถั่วนี่
เลิศ
โคตรอร่อย
อ่ะดูสีชมพูอ่อนนี้ก็คือไอเนี้ยตัวนี้อิสปาฮองที่เป็นราสเบอร์รี่ลิ้นจี่และกุหลาบ แต่ไอติมพี่บอลก็แบบเนี้ย homemade น้ำก็จะละลายเร็วเนาะ
อืม
ความละลายเร็วเขาไม่ใส่สารเสริมคงตัวไง
อืม
ชอบไหมอิสปาฮอง อันนี้ชอบเลยคือกินปุ๊บ
อืมชอบชอบ
มันแบบ ราสเบอร์รี่ลิ้นจี่กุหลาบมันนวลหมดเลยมันไม่ได้แบบอะไรเด่นกว่าอะไรอ่ะ
อืม กลิ่นกุหลาบหอม
มาถึงสีฟ้าคุกกี้มอนสเตอร์ฮะ
อ๋อสีเหลืองละลายหมดแล้ว
เอาสีเหลืองเราได้อ่ะส้มมาปี๊ดฮะส้มมาปี๊ดฮะล้างปากฮะ
ส้มมาปีละลายแล้ว อืม
สดชื่นมากอ่ะส้มแบบ
เออ เหมือนน้ำส้มอ่ะเหมือนกินน้ำส้มเลย
สดชื่นมากอ่ะ น้ำส้มเลยอ่ะน้ำส้มเลยอ่ะ
น้ำส้มที่เอามาทำเป็นไอติมอ่ะ
มาสตรอเบอรี่มาแขวนบ้างละลายแล้วเพราะนี่มันเป็นซอเบมเลยละลายไวไง
ต้องทำเวลา
เนี่ย
นะอันนี้
สตรอเบอรี่มาแขวนนะฮะ เหมือนน้ำสตรอเบอรี่หวานๆแล้วตัดมะแขวนนิดนึงไม่ได้แรงมาก
อืมอืม มะแขวนไม่เคยกินมะแขวน
มะแขวนเป็นอาหารของอาหารเหนืออ่ะมาลองสีฟ้าฮะสีฟ้าคือคุกกี้มอนสเตอร์นะฮะ
สีฟ้า เอ้า เฮ้ย ครีมครีมนมนม
คือมันเป็นไอติมนมใส่สีแต่ว่า คือคุกกี้เป็นคุกกี้สไตล์อเมริกันเลยเนาะที่มันแบบคุกกี้
อืม
dough แบบ แป้งน้ำตาลน้ำตาลอ่ะ
นี่ตักมาไม่โดนคุกกี้
อ้าวซะงั้น มัทฉะนะฮะมัทฉ
<laughs> มีแต่ไอติม
ะจะผสมกับข้าวพอง white choc
ใช่ อืมอันนี้ได้ข้าวพองอ่ะ
มัทฉะก็ชัดนะ แต่มัทฉะมันแบบ
ใช่แต่ไม่ได้ขมมากอืม
ไม่ได้ขมไม่ได้ขมออกแนวกินเพลิน
โอเค
สุดท้ายละ ช็อกโกแลตซอเบซอเบคือไม่ผสมนมนะ
ช็อกโกแลต อืม ช็อกโกแลตนี่เข้ม
เข้มมากแต่ยังไม่ถึงขั้น
เข้มมาก
dark แบบ ขม
ยังไม่แบบขมขนาดนั้น
มีอีกรสหนึ่งที่ยังไม่ได้ชิมเว้ยซึ่งเป็นรสที่เอียงรอคอยน้ำปลาสูตร2
นี่ รสน้ำปลา
เดี๋ยวเราเข้าไปรับรสน้ำปลาสูตร2ก่อนเรากลับมา อ่ะ รสน้ำปลาสูตร2รสที่เอียงรอคอยมาตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือพี่บอลบอกว่าเป็นสูตร2ที่เขาทำ
เฝ้ารอ
เขาสูตร2คือเป็นสูตรที่เหมือนว่าทำไม่ได้แบบเค็มน้ำปลาทั้งก้อนแต่จะมีความแบบ คาราเมลน้ำปลา swirl ในนั้นพี่บอลบอกอ่ะพร้อมนะ
โอ้คาราเมลน้ำปลาโอเค
3 4ไง
ไม่น้ำปลามันแบบไม่ได้
เหมือนเขาเอาน้ำปลาดีมาทำให้มันแบบไม่ได้คาวหรือฉุนน่ะ
มันมา เออมันไม่คาว อ่ะอร่อยอยู่นะ
นึกสภาพเราทำอาหารคาวอ่ะเอียงถ้าคนทำอาหารคาวไปแบบเขาจะน้ำปลาไปโดนกระทะให้มันร้อนๆแล้วมันแทบ ไม่ให้มีกลิ่นคาวแต่มันมีความหอมอยู่อ่ะ
อืมมันหอมน้ำปลาก็เค็มนิด
เออดี อ่ะให้เอียงโหวต3รสเลือกยากเลยฮะ
ๆสามรสเหรอ ไอ้กุหลาบอันนั้นนะชื่ออะไรนะ
อิสปาออง
อิสบาออง มี ส้มส้ม
ส้มมะปี๊ด
ส้มมะปี๊ด อีกอันหนึ่งอะไรดีเนาะ อันนี้ละกันน้ำปลา
น้ำปลา
เด่น
เฮ้ย ทำไมเราใจตรงกันอย่างเงี้ย <laughs> ไม่อยากเชื่อไม่ได้พูดเล่นไม่ได้แกล้งเขาจะใจตรงกันอย่างเองนะคือตอนที่กินแบบส้มมะปี๊ดตอนแรกไม่ได้คาดหวังเว้ยแต่รู้สึกมันคือแบบน้ำส้มจริงๆอ่ะ
เออแต่มันอร่อยเหมือนกินน้ำส้มอะ
อร่อยมาก ส่วนอิสปาอองก็คือแบบ คือเรารู้สึกว่าถ้าบางร้านทำพวกราสเบอร์รี่กุหลาบลิ้นจี่อ่ะมันจะเหมือนสัดส่วนอ่ะมันต้องมีอันนั้นเด่นกว่านู้นอันนู้นแหลมกว่านี้อันนี้คือมันแบบมีรสครบแล้วก็ นวลไปเลยเว้ย ส่วนน้ำปลานี่คือเป็นไงแต่รสอื่นอร่อยไหมก็คืออร่อยแล้วก็
อร่อยอร่อย
ลักษณะ base ของพี่บอลอะถ้าซอเบต์ก็คือจะละลายไวมากเพราะเป็นซอเบต์จริงๆอะคือมันเป็นแบบ
อืมแบบออกมาข้างนอกแป๊บเดียว
มันเป็นน้ำผลไม้แท้ส่วนตัวไอติมที่เป็น
หายแล้ว
base นมอะ ของพี่บอลอะ จะไม่หนักนมแบบบางเจ้าจะหนักนมแบบหนักอะแต่ของพี่บอลอะ เนื้อไม่ได้หนักนมแต่ก็ไม่ได้อ่อนนมงงปะ
<laughs> พอดีพอดี
อะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็อยู่ที่110 บาทนะฮะก็เรียกว่า EP นี้นะครับก็อยู่กับเอียงนะฮะก็พาเอียงมาเปิดประสบการณ์นะครับสุดท้ายนี้ก็ฝาก Eat Around with Bryan ไว้ทุกช่องทางด้วยนะครับทั้ง Facebook Fanpage YouTube Channel แล้วก็ Instagram ครับ EP หน้ายังอยู่ที่ร้านนี้แหละแล้วยังอยู่กับเอียงแน่นอนแต่ว่าเราจะมาชิมขนมของพี่บอลกันครับซึ่งพี่บอลก่อนจะเปิดร้านไอติมร้านเนี้ยพี่บอลก็คือเป็นครูสอนทำขนมเป็นเชฟทำขนมขายขนมมาก่อนในชื่อเพจที่ชื่อว่า bakedbyball เราจะไปชิมขนม bakedbyball กันต่อนะครับใน EP หน้าเดี๋ยวเจอกันครับ